พอๆกันแล้วนั่นเนี่ย
อร่อยกว่าโคกนั้นไหม
อร่อย
อร่อยกว่าโคกนั้น
ชิวๆ
อร่อย อร่อยชิวๆ
โยมน้ำโยมโยม
สวัสดีครับ Champ yummy นะวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ทำต้นคริสต์มาสนะครับนี่อยู่ด้านหลังนะ นี่ กำลังติดใบกังหันใส่ลงไปนะครับ ถึงเวลาพักกินข้าวนะตามสไตล์นะ แล้วก็ตามเดิมนะครับวันนี้ก็ เชฟศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ เชฟศาสตร์นะครับนี่นะ วันนี้นะ
จะตายเนาะ เป็ดตาย
เชฟศาสตร์
เป็ดตายไม่
วันที่2
เป็ดตายไม่เอาเรื่องเนาะ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะเซฟศาสตร์บอกนะ เมนูเหมือนเดิม ส้มตำแล้วก็นี่มีแหนมทอดด้วย เซฟศาสตร์จัดให้นะวันนี้นะ
เหมือนเดิมสิ
เผ็ด เผ็ดเผ็ดอะไรนะ
เป็ดตายไม่เอาเรื่อง
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะนี่สโลแกนนะ
บ่มันเสียตายดิ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะ บรรยากาศบ้านๆ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เนี่ยเหรียญไหม ถูกต้อง จับก็อันอื่นด้วยไม่ได้
ต้องเข้าเลยนะแม่เหรียญนี่นะต้องเข้าเลยนะ ไม่ได้นะ ต้องเข้าแล้วนะ ถ้าได้ดูนะต้องเข้าแล้วนะ ไม่ได้นะแม่เหรียญนี้ต้องเข้าแล้วนะถ้าได้ดูนะ ดูสีด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะระดับเซฟศาสตร์อยู่แล้ว
ดูปากดูปากตุนยุดตุนยุดเลยเนี่ย
ตุนยุดไปแปลเองนะผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะไปแปลเองนะ
ไปเองไปเอง ฟังเอาเอง คนมาอยู่ ไทยเป็นเวลาจำนวนมาก
<laughs>
เป็นจำนวนมาก ครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ระดับเซฟสารนะไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงอีก
ไม่ต้องปรุงอีก นี่พาข้าวใหญ่นะตอนนี้นะ พาข้าวนี่กำลังโซยกันเลยนะนี่นะ
เดี๋ยว โอ้บอกนี่ว่าใช่กว่าก้อน
ดูความอร่อยครับดูความอร่อยครับ นี่ แล้วก็มี ต้มยำปลากระป๋องนะ
ปลากระป๋องสด
ยังไม่เปิดนะสดๆเลยนะ เชฟสารนี่ ตำส้มตำนี่อร่อยนะ
อร่อย
ลาบก็อร่อยนะนี่คนนี้
อร่อยมากอร่อยมาก
ทำอาหารโบราณอร่อยนะ
บองตัวอาราบันอยู่
พวกห่อหมกพวกอะไรนะ ดูสีหน้าอาจจะดูจริงจังนะ
จริงจังดูหน้าสิ หน้าเงาหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
หน้าเงาหมดแล้ว หน้าเงา อะไรเงา เงาหมายความว่าอะไรใช่ไหม เอา จับละ
ไม่มีซิมนะเซฟสารนะไม่ต้องชิม
มันไม่ชิม ชิมมึงแน่นะมึงไปไหน
แซ่บกว่าคุกนั่น
จับพวกนั้นอีก
<laughs> จริง
เออ คกนี้แซ่บกว่าคุกนั่น
สวย
ธรรมดามันเป็นของเฮาเนาะ
ครับ เอาไปอีกเด้อไปเด้อ เอาไปบ้านนะ
เอาอีกจัดไปเซฟศาสตร์จัดไป
เบ็ดแปะตาย ครับนะ
นี่
มะเขือเคีย
มะเขือเคียนี่คงที่3เลยนะ
ใส่มะนาวอีกลงไป
จัดจ้านในย่านนี้
เซฟศาสตร์ครับ
เซฟศาสตร์
ไม่ใช่เชฟนะเซฟ
โอ้ยเจ้าจีบ้าน บางคนต่ำมือไป
ต้องเข้าเลยนะ ต้องเข้าเลยนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
เข้าแล้วนะ
ใช้ประจำเลยนะที่บ้าน
กินปลาร้า
อร่อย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 
อร่อยกว่าโคกนั้น
อะไรกว่าของนั้นอีกใช่ไหมเนี่ย
พวกนั้นอีก อ่ะ มา
พอๆกันแล้วนะ
อร่อยกว่าโคกนั้นไหม
อร่อย
อร่อยกว่าโคกนั้น
ชิว
อร่อย อร่อยชิว
ๆโยมน้ำโยมโยม เอาไป
อ่ะไป
การบ่พอไปไหนไปไหนตรงนั้น เอาไปไหนสิน้อยหน่อยครับ เอาไปเอา
นี่ก็คือพาข้าวของพวกเรานะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า
อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แล้วกดติดตาม
เอาอยู่
เอา